Today's the day, let's celebrate with laughter and joy, it'll be great. All the smiles and the fun we'll share. Let's spread love and show we care.
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะคะ ครั้งที่แล้วเราทดลองไป1กิจกรรมแล้วเนาะครั้งนี้เราจะมาทดลองกิจกรรม การทดลองความรู้สึกนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนเคย รู้สึกไหมคะเวลาที่มีคนมาแตะตัวนักเรียน
เคยค่ะ
เคยรู้สึกไหมเวลาที่โดนคุณครูตีอ่ะคุณครูสตังค์
เค
นะ
ย
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็
เจ็บ
บค่ะ
โอเค เดี๋ยววันนี้คุณครูจะอธิบายการทดลองนะคะ ให้นักเรียนฟังเนาะว่าการทดลองของเราทำอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะพูดเรื่องการทดลองนะคะ อุปกรณ์นักเรียนเห็นไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เนาะ มีกระดาษทดลองนะคะ แล้วก็ ดินสอ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกดินสอให้กับนักเรียนคนละ2แท่งเนาะนะคะ เพื่อทำการทดลองนะคะ แต่วิธีการทดลองครูจะทำให้นักเรียนรู้ก่อนว่า ทดลองในรูปแบบใดเนาะ ต่อไปคุณครูก็จะให้นักเรียนจับคู่กันเนาะ แล้วก็ให้เพื่อนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอาดินสอจิ้มไปที่แขนที่มือเราเนาะ ให้นักเรียนหลับตาด้วยนะคะ เวลาที่เราได้ทดลองนะคะมาลงมือทดลองได้เลยนะคะจับคู่เลยใครไม่มีคู่มา เมื่อกี้เราใช้ดินสอหนึ่งแท่งแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปจะเป็นการทดลองดินสอสองแท่งบ้างให้นักเรียนหยิบดินสอมาสองแท่งเร็ว แล้วก็จับคู่กันเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำการทดลองได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะแจกไม้บรรทัดให้กับนักเรียนเนาะเพื่อทำการวัดระยะห่างของดินสอที่สัมผัสไปที่มือเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูแจกเลยเนาะ โอเคนักเรียนต่อไปจะเป็นการทำแบบบันทึกกิจกรรมนะคะการทดลองความรู้สึกเนาะทั้ง3ครั้งที่เราทดลองไปเมื่อกี้นี้นะคะให้เอาครั้งที่1ใส่ลงไปในช่องแรกครั้งที่2ใส่ลงไปในช่องที่2และครั้งที่3นะคะให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดวัดอย่างที่เราวัดเมื่อกี้นี้เนาะ ลงมือทำได้เลยค่ะ นะคะจากที่เราทำกิจกรรมไปแล้วเมื่อกี้นี้เนาะเดี๋ยวคุณครูจะขอตัวแทนนักเรียนนะคะออกมาสรุปการทำกิจกรรมนะคะเดี๋ยวขอตัวแทนนักเรียน1คน ออกมา เดี๋ยวตัวแทนคือขนมผิงเนาะ จากการทดลองเมื่อกี้นี้เนาะที่ใช้ดินสอ1แท่งจิ้มไปหนูรู้สึกยังไงบ้างคะ เจ็บบริเวณตรงไหนเอ่ย บริเวณที่ไหนแขนหรือว่าฝ่ามือ ฝ่ามือแล้วใช้ดินสอ2แท่งจิ้มลงไปที่บริเวณแขนกับฝ่ามือรู้สึกยังไงบ้าง เจ็บจักระเดียมไหมคะ จักระเดียมเนาะ เดี๋ยวเชิญ ขนมผิงนั่งที่เนาะเดี๋ยวครูจะสรุปต่อนะคะ จากการที่ขอตัวแทนเพื่อนมาสรุปเมื่อกี้นี้แล้วเนาะเดี๋ยวครูจะสรุปต่อนะคะว่าจากการที่เราได้ทดลองบริเวณฝ่ามือจะมีประสาทสัมผัสที่มากกว่าบริเวณที่แขนเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจิ้มไปที่ฝ่ามือเราจะรู้สึกเจ็บและจะกระเดียมมากกว่าที่แขนนะคะเนาะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการทำกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาพบกันในชั่วโมงต่อไปนะคะการทำกิจกรรมในชั่วโมงต่อไปเนาะ
ขอบคุณครับคุณครู